ชนาสองธรรมาสสมมุติสมัญญากันง่ายๆเมื่อนี้กับพระวัดเดียวกันคุณโยมเจ้าหลวงพ่อพระครูไพศาลไปเทศก็เอาท่านปลัดจิตรกรไปเทศดอกเอาพระวัดเดียวกันละไปเทศ ก็เลยสิถวายหน้าที่ ให้พระคุณเจ้าผู้นั่งอยู่ซ้ายมือผู้แม่ใหญ่ ท่านเจ้าอธิการอานัตจิตตเมโท เจ้าคณะตำบลเมืองเสือเจ้าอาวาสวัดหนองกกหนองยาว ขันเว้าเสลียวแม่นเพิ่นเป็นเจ้าบ้านในสำเนาทะเบียนบ้านนั่นแม่ใหญ่ เมื่อนี้ให้เพิ่นเป็นพระสักวาทยาจารย์เป็นผู้ที่ไต่สวนทวนถามวงเล็บอย่าเกินสองคำถาม สำนันพอ ให้เพิ่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่นี้ บัดนี้สำหรับอาตมาภาพพระมหาสมเกียรติสุทธจิตโต ค่อยเป็นลูกบ้านเพิ่นแม่ใหญ่ ในสำเนาทะเบียนบ้านนั้นผู้อาศัยพนะ เป็นประธานสงฆ์วัดหนองกกหนองยาว ให้เขาผู้เป็นเด็กน้อยเขาบริหาร อาตมาลาออกมา3 ปีให้เขาเป็นผู้บริหารไปแม่ใหญ่ อาตมาก็เลยสิเป็นผู้ตอบคำถามในสองคำถามนี่ละย้ำสองคำถาม จ้า สองคำถามนี่ละ ฉะนั้นแล้ว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาคุณโยม จะได้จับสำเนาเข้าสำนวนทวนบทพระประโยคสืบต่อไปท่านเจ้าอธิการอานัตถิตะเมโทเอ๋ย กระผมได้ถวายหน้าที่พระสักวาทยาจารย์ให้แด่พระคุณเจ้าแล้ว นิมนต์จากกาบสอยดำเนินเรื่องสืบต่อไปเบิ่งก่อนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมาตาปิโตอุปทานังเอตมังกาลมุตตมัน ติ อนุสุทธิพระสัทธรรมเทศนาณ บัดนี้อาตมาภาพซึ่งได้รับแล้วคำสมมุติกรรมคำสมมุติสมัญญาจากพระคุณเจ้าสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส มีนามปรากฏตามโลกิยะโวหารว่าท่านพระมหาสมเกียรติสุทธจิตโต ซึ่งได้นั่งอยู่ธรรมาสน์โนนว่าให้ได้รับตำแหน่งแสดงหน้าที่พระสักวาทยาจารย์มีพนักงานในการไต่สวนทวนถามซึ่งสัตถุศาสตร์โอวาท กล่าวคือคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรเพื่อให้สำเร็จแก่ประชาชนผู้ที่เป็นพุทธบริษัทมีท่านฐานาธิบดีเป็นต้นมีใจฝักใฝ่ในบุญกุศลดำเนินตามบุพประโยคสืบต่อไป ตถาสกวาทจริโยข่าวครั้งนั้นพระสกวาทยาจารย์เมื่อได้สถิตสำราญอยู่ในที่ระโหฐานแห่งหนึ่งจึงได้มาพิจารณาใครควรไตรตรองซึ่งคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นซึ่งมีประโยชน์อันสุขุมคำพิภาพอันยิ่งใหญ่ลึกซึ้งยากทั้งผู้ที่จะสดับรับฟังยากทั้งผู้ที่จะแสดง เมื่อท่านพระสกวาทยาจารย์ ได้คำหนึ่งอยู่ในใจ จึงได้บังเกิดความสงสัยฝืดที่จะแก้ไขด้วยตนเองจึงได้มาพิจารณาหาผู้ที่เป็นนักปราชญ์อันเฉลียวฉลาดกล่าวคือท่านพระปรวาทยาจารย์ด้วยท่านนั้นเป็นผู้มีความปรีชาสามารถเฉลียวฉลาดแหลมคมกล่าวเช่นนั้นจึงได้ผัดสบงทรงจีวรให้สมควรแก่สมณสรูปเรียบร้อยดีแล้ว เยปนะปรวาทวาจารย์เมื่อพระสกวาทยาจารย์สถิตสำราญอยู่ในที่แห่งใดพระสกวาทยาจารย์จะได้เข้าไปสู่เคารพตามเช่นนั้นตามเชิญฉันของนักปราชญ์ผู้ที่มีความสามารถได้พิจารณาหาโอกาสอันสมควรในการที่จะไต่ถามว่าพระคุณท่านปรวาทวาทีมีปกติสบายจึงได้ขยับขยายส่วนตนจรดลเข้าไปสู่สำนักของท่านจึงมีวาจาเอ่ยไขขานในการไต่สวนธรรมสากัจฉาออกไปว่า
เจ้าจะตกเด้อหลวงพ่อพระครูไพศาลเพิ่นนั่งฟังอยู่
ปรวาทจริยังข้าแต่ท่านพระปรวาทยาจารย์เท่าที่กระผมได้มาสู่สำนักของท่านณเพลาวันนี้จึงได้มีจิตใจจำนงประสงค์เพื่อจะขอโอกาสในการกล่าวธรรม ถ้าไม่เป็นการขัดข้องด้วยประการใดขอพระคุณท่านได้โปรดอภัยให้แก่กระผมด้วยเถิดท่านพระปรวาทยาจารย์
เอาละมัน1 ทุ่มเร็วเป็นว่าให้โอกาส
ห่วย วางสั้นตี
แมน
เบาข้าวเดี๋ยวจะมา1 ทุ่มเร็วแต่อีเมีย
ฉะนั้นแล้ว
บ้าครับ
เป็นว่าให้โอกาสพระคุณเจ้านี่สัญจรมาสู่สำนักของกระผมเนี่ยมีความสงสัย
ข้าหน่อย
กังขาในหัวข้อแห่งอรรถแห่งธรรม
อันจักน้อยย่วนละ
อันบ่สามารถที่สิแก้ไขได้
ข้าหน่อย
มองหาหม่องใดก็บ่มี
หาหมองใดก็บ่เห็น
ก็เลย มาสู่สำนักของกระผมนี่หวังสิมาสนทนาธรรม
ก็ว่าท่านนั่นละ
เลยมาขอโอกาส
เมนละข้าหน่อย
กิตติศัพท์เขาว่า
โอ้ยเขาซาแห้งคืออย่างนี่ปากเปียพร้อม
เขาซาซื่อ
ห่วย
ซาเพิ่นบ่คือซาโต
มันต่างกันติข้าหน่อย
แม่นยะสะย่ำไรอันปากเปียหัน
แน่ <laughs> นี่มันกระโดงดังตะมองเดียวแล้วก็อยากเห็นอยากเห็นตอนเห็นโต
ฉะนั้นแล้ว
ครับ
อาจารย์อานัตเอ้ย
ข้าหน่อย
กระผมให้โอกาสแล้วละบัดเนี่ยเอามีอันใด ที่อยากสิไต่สวนต้นถามปัญหาธรรมะเกิดกังขาสงสัยลังเลในจิตในใจเอาถามเบิ่ง
ห่วย พระเจ้าอยากได้การเทศแล้วเถอะ
พระจังได๋จะ
ไม่ใช่อ่อน
แต่เพิ่นสิว่าพระบ่เชียมเด้ล่ะ
บ่ท่านละล่ะ เมื่อนี้เพิ่นมานิมนต์แสดงธรรมเทศนาปุจฉาวิสัชนาถามตอบปัญหากล่าวธรรมแม่นบ่ข้าน้อย
แมน
ในงานบำเพ็ญกุศลศพชาปนกิจของคุณแม่อ่อนชาน้อยนอ
แมน
บัดนี้กำหนดว่าบ่ให้ถามหลายติผู้ข้า
บ่ต้องถามหลายปานใดดอก
ถาม เบอร์ ได้แล้ว100
เอา
อีพอมาฝ่ายในพอ
มันหมายความว่าขันนั่งฟังพุ่นให้องค์พุ่นตี
กะ หมายความว่ากะได้เงินก้อนนี่ล่ะ
ขันนั่งฟังพี่ให้องค์นี่ตี
กะวางสั้นแล้ว
ข้าสั่นก็ฉีดเสียนขันตะมองหัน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 
ห่วยอย่าวางสั้นเถอะมาน้ำกันเมีย
นั่น จักเหลียวเนาะ
มาน้ำกันกะสิได้น้ำกันละข้าหน่อยเอาบัดนี้เอาเข่าเลี้ยงสักข้าหน่อย
เอาว่า
ผู้ขากะย่านฝนตกคือกันเอามือลงใส่อีพอฟังตามสบายสบายโลด เมื่อนี้มาเทศในงานบำเพ็ญกุศลสมของคุณแม่อ่อนชาหน่อยนอผู้ข้า
แมนบ่แมนผู้อื่นดอกเพิ่นเขียนไว้อยู่แม่ใหญ่อ่อนชาน้อยว่าจัน
ข้าหน่อย กัน
กันเอ้ยเสือผู้อื่นนี่บ่ได้กันเทศนะจ๊ะ
<laughs> แม่นจนละข้าหน่อยเรื่องเป็นเรื่องตายผู้ข้าก็เลยสงสัยว่าคือนักป่าทานพโร
โอ้ได้น้ำกันยุสาธุ
นักป่าทานพโรท่านได้กล่าวไว้ว่าหากวันนั้นวันตายกลายมาถึง ยังอาจพึ่งกรรมดีที่สร้างไว้
โดย
อานิสงส์ศีลธรรมจะนำไป รู้ถึงได้แดนสุขีสุขติภูมิท่านพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์มหาสมเกียรติสุทฺธจิตฺโต
เจ้าคือว่าดีแท้
ก็ <laughs> เตรียมตัวไม่ได้อยู่ทั้งเตรียมตัวทั้งกดดันนี่ก็ได้ ข้าน้อยสงสัยข้อแรก
ข้อเรียกว่า
กะเรื่องเป็นการตายนี่ละผู้ข้าก็เลยสงสัยอยากถามไปว่าคนเฮาตายไปแล้วนี่ข้าน้อยเอ้ยเว้าง่ายๆค่ะที่เฮาหูกันทั่วอยู่ในขันทำซัวกลับไปนรกเป็นว่าผู้ข้า
แมน
ขันว่าทำดีก็ได้ไปสวรรค์
อันนี้ถูกต้องแล้วในทางศาสนาพุทธในวันเถาะ
เนี่ย ครับผู้ข้าก็เลยอยากหูว่าผู้ใดเป็นผู้พาไปสันเดยนี่ข้าน้อย
โอ้อยากรู้ว่าผู้ใดเป็นผู้พาไป
แม่น
ในทางศาสนาพุทธของเฮานี่ผู้ใดกะก้าวขึ้นว่าขันเฮ็ดบาปเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดอกุศลเนี่ยมันสิตกนรก
แม่นผู้ข่าว
มันสิได้ไปอยู่นรก
ถูกต้อง
ขันผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดงามผู้ใดสร้างบุญสร้างกุศลสิได้ไปสวรรค์
แม่น
บัดนี้ก็เลยสงสัย
สงสัยคักเลยผู้ข่าแม่นผู้ใดพาไปสนิจะดีครับ
ว่าผู้ใดพาไป
ผู้ใดพาไป
คันแม่นไปนรก
ครับ
อีบาปพาไป
ห่วย
คันแม่นไปสวรรค์เนี่ยมันอีบุญพาไปแต่ว่าจักสิแม่นอีบุญบ้านไผ่กับบ่ฮู้จักเด้อ
เอาว่างสติมันหลายอี
แม่นมันหลายอีฉะนั้นแล้วคันเฮ็ดบาปนี่
ครับ
อีบาปคันเฮ็ดคันสิไปนรกนี่อีบาปพาไป
มีสองอย่างซ้ำนี่
คันสิไปสวรรค์นี่อีบุญพาไป
ครับ
มีแค่นั้นล่ะ
มีซ้ำนี่ติผู้ขา
แม่น
บัดนี้ผู้ขาก็เลยสงว่าสงสัยพร้อมไปว่าคันว่าบุญน่ะเป็นผู้พาไปเป็นบ่ข้าน้อย
คันว่าอีบุญเป็นผู้พาไป
อีบุญพาไปในให้ถามอีกจักหน่อยแน่
ถามว่า
ระหว่างคุณแม่อ่อนซ่าหน่อยเนี่ยกับบุญเนี่ย
คันแม่นเพิ่นจะอีแม่อ่อนซ่าหน่อยนี่จังได้ก็ต้องได้ไปสวรรค์แท้แน่นอน
จะมามั่นใจคักจะผู้ขา
มั่นใจฉะนั้นเราเบิ่งแต่การจัดการจัดงานเพราะว่าถ้าความดีของผู้ตายบ่หลายสร้างบุญสร้างกุศลบ่หลายบ่ได้จังสี่ดอก
ครับ
แม่นสิรวยปานใดก็ตามสร้างเด้อ
ข้าน้อย
บ่มีผู้ไม่เฮ็ดให้จังสี่ดอกคันบ่มีบุญนะ
คันมั่นใจหลายปานนี้ผู้ขากะสงสัยต่อไปว่าจังสี่พระเดชพระคุณ
ว่า
อีบุญกับอีแม่อ่อนเนี่ยเพิ่นเป็นเซียวกันที่จะได้พากันไปอีหยังสนิจะเพิ่นเอาอีหยังไปสนิจะได้พระเดชพระคุณ
โอ้สงสัยว่าอีบุญกับแม่ใหญ่อ่อนซาน้อยนี่ฮู้จักกันติ
เพิ่นฮู้จักกันที่เพิ่นเป็นเซียวกันบ่
ให้ถามขึ้นแน่
โอ้ยถามมาเลยข้าน้อยมื้อนี้อากาศดีคักซะ
ฝนตกจังสิ เคยเห็ดนาบ่
ไหว จะไปเว้าอีหยังเรื่องหน้าเจ้านี่พระเดชพระคุณเฮามาเทศต่อหน้าศพแล้วเจ้านี่อันเรื่องบุญเอาไว้ก่อน
เข้าใจอยู่แต่ว่าให้ถามจากความในบัดสิตายทีเดียวนี่แม่ถามเพิ่นกับบ่ลดค่ายดอก
เออบ่ลดค่ายติห้วย
แม่นแต่ว่าเพิ่นหังหมกฉันละมือเนี่ยเพิ่นบ่ปิ้ง
อุ้ยเพิ่นบ่ให้เฮาเห็นเพิ่นหมก
เพิ่นหมก
อ่ะเพิ่นให้เฮารุ่นเอาตอนนั้นพระเดชพระคุณบ่เป็นหยังดอกฮอดบ้านเฮาค่อยเปิดก็ได้
ทั้งเทียดทั้งลุ้นแม่น
คันบ่เต็มกะเฮาจังโทรมาหาเจ้าภาพเอา
บ่โทรมาแล้วเจ้าภาพ ก็สิโทรไปวัดบัดสี่เหลี่ยมพุ่นเหรอ
ข้าน้อย
อ่านสงสัยว่าอีบุญก็ไม่ใช่อ่อนช้าน้อยนี่หูจักกันจีจังเอาไปบาตี
นั่นแหละเพิ่นหูจักกันที่เพิ่นเป็น
เปรียบดังการเฮ็ดนาอาจารย์อานัทเอ้ย
เปรียบเพื่อการเฮ็ดนา
เปรียบคือกันกับการเฮ็ดนาบัดนี้เดี๋ยวสมัยนี้แล้วแห่งบ่ใครเอาขึ้นเล่าเนาะ
แน่
คันเฮ็ดนาแล้วนี่ส่วนมากสิเอาไปขายแม่นบ่
ก็เอาไปขายเหรอเว้ยเนาะ
บัดนี้ให้ถามอีกนะ
ถามมาโลด
ผู้เฮ็ดนาขายเข่ากับเจ้าของโรงสีเนี่ย
ครับ
มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เดียวกันจี
ห่วย ก็บ่แล้วบ่ได้
ไปขายให้เขาหาสวรรค์วิมานอย่างสัตว์
เนี่ยก็จะได้เงินละ
เอา อันนี้คือกัน
ห้วย
มันเป็นอัตโนมัติ
อย่าว่าเด้อ
ผู้เหตุให้ปอให้มันให้อ้อยก็ไปขายให้ผู้รับซื้อ
แน่
เฮ็ดเข่าเฮ็ดนาจังสิก็ไปขายให้เจ้าของโรงสีพ่อค้าผู้เขาซื้อเขา
ครับ
มันเป็นอัตโนมัติกับบ่ฮู้จักกันดอก
ตี
บ่แม่นเสื้อแถวเนี้ยวพันเฮาดอกหาลังเทือเจ้าของโรงสีนั่นกระไดลังเทือคนถิ่นอื่นผุดเพิ่นมาเปิดโรงสีอยู่เมืองรัตนบุรีแต่ว่าเฮ็ดให้ใส่หน้าเรียบร้อยแล้วได้ผลผลิตแล้วก็ไปขายให้เพิ่น
ครับ โอ
ก็ว่าไปขายให้นั่นล่ะไปฮอดแล้วเพิ่นผันขายให้เฮา
้ ครับมันเป็นอัตโนมัติ
แล้วแต่เขาสิตีราคาให้แล้วแต่เขาสิประเมินราคาให้อันนี้ก็คือกันอาจารย์อนัตคนแม่อ่อนชาน้อย
ข้าน้อย ข้าน้อย
บ่ฮู้จักกันดอกกับแม่ใหญ่บุญหันตะว่าขันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
โอ้ ครับ
แม่ใหญ่บุญเพิ่นหังสิมาคอยถ้าเอาไปสวรรค์เองดอกขันผู้ใดเฮ็ดบาปเฮ็ดอกุศลอีบาปมันหังสิมาคอยแกไปนรกเองดอก
ว่าจะว่าโยนี่สองอีนี่เขาโหหน้าที่แบ่งหน้าที่กัน
โหนาทีเลยบ่ต้องไปบอกมันยากมันทำมันเตรียมปั๊บเลยวันเถอะ
ห่วย กระทำมาดีเท
บ่แม่นธรรมดาโหนาทีซ้ำซุ่มเจ้าหันละ
ห่วยวางสั้นตีโหหน้าเอาคือวางสั้นเจ้า
ซุ่มเจ้ามือ
<laughs> ส้มเจ้ามือนะโหหน้าที่คักว่าต้องบอกตี
โหตะบ่ทันใจขาด
วะ ตี วะ
สังเกตว่าอาจารย์อานัท
สังเกตบางใดพระเดชพระคุณ
เข้าไปบางบ้าน
ครับ
หาลังเถื่อตายลงปั๊บใจขาดปั๊บเนี่ย
ครับ
หาลังเถื่อเพิ่นก็อยากม้นพระไปให้บุญแม่ใหญ่
นั่นแล้ว
บาดนี้ พอมาม้นแล้วพระกลับไป
ครับ
พอตาพระไปหอดแล้วเลียนหน้าเลียนหลังโอ้ยถ้าจะเข้ากันเด้อค่ะน้อยอันนี้มันกระจุดจะหาเลียนอันหาบ่ทัน
เจ้าภาพบอกหัน
ศาสตร์กับบ่ทันปู
ว่าหัน
น้ำกับบ่ทันหา
แน่
พระกับบ่ยากดอกน้อนังใสก็ได้ดอก
เพิ่นบ่อยากหลวงพ่อ
แต่อาจารย์อนัตสังเกตบ่ว่าแนวที่หาทันเสมอเลย
ห่วยอีหยังหาท่านพระเดชพระคุณ
เจ้ามือไฮโลกับขวดเหล้า
ห่วย
ทันตลอดกาลและนานเทิน
บัดเด็ดเหี้ยนะบ่นี่มันพร้อมก่อนตอนนี้
แน่นอนวัดถอหาไว้เรียบร้อย อันนี้สิหาทันตลอดกาลเลยขวดเหล้าเนี่ยแม่ใหญ่
ว่าไปกระถืออีกแล้วเนาะนี่ก็ได้
ก็ยากแต่ขันพระเข้าไปเนี่ยจะแม่นยากสหาบ่ทันจุจะหาแลน
จะมันเป็น แมนอยู่
ซ้ำกันก็แม่ใหญ่หนึ่งใส่บาทแหละ
ว่าเจ้าไหนพระเดชพระคุณ
แม่ใหญ่หนึ่งแล้วสิใส่บาท
ครับ
แต่บาทแต่ก่อนแล้วบ่ใส่ดอก บาทนี่ไปบิณฑบาตบาทใดแล้วก็หัวดีได้ไหมใหญ่
หัวดีว่าเจ้าไหนผู้ข้า
นิมนต์กันเด้อหลวงพ่อ
ครับ
ตื่นสวยเขาบ่ทันสู
บอกหลวงพ่อใหญ่หัน
บอกหลวงพ่อ มาเมื่อหลังกะเราก็หัวดี
ว่าดีว่าจะได้อีกละ
นิมนต์ก่อนเด้อหลวงพ่อมหาเด้อเตือนสวย
แน่
เขาบ่ทันสูขณะ
ข่าวว่าท่านสูงอีกแล้ว
ข้อยก็เลยคิดว่าบ้าข้อยสิไปบอกแม่ใหญ่อันนี้ว่าจังไดนอจันดอกก็เลยมาทำการบ้านสันดอก
ครับ เมื่อไหนกับมิตรว่าเตือนบ่ท่านว่าตี
บาดนี้ก็เลยตั้งท่าจันละบัด
ครับ
เพราะตาหอบบาดไปใกล้ๆแล้วเราก็อยู่เจียหัวอยู่แล้วเจ็บผักอยู่ขอบหัวแล้ว
ครับ
อันนี้มนต์ก็เด้อหลวงพ่อมหาเด้อเขาบ่ทันสุขคือเก่า
ว่าคือเก่าอีกละ
เบ้ยข้อยก็เหตุการบ้านไปดีเนาะ
บัดนี้ว่าจะไหนขาหน่อย
ข้าวสารข่อยก็เอาข่อยก็วางสิเร็ว
มิตรว่าเขาว่าสุกหลายตี
สีให้ข่อยเป็นทงปุ๋ยผุดข่อยสิมาเกเอาข่อยวางสิถ้าเมื่อนั้นเป็นต้นมาเราใส่บาตรสู่มือสู่มือ นี่แหละฉะนั้นแล้วยาสวาบท่านคุณโยม
ครับ
โดยเฉพาะการสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างให้ท่านอย่าคอยให้ตะเวนมันตกดินสะก่อน
แม่น
เปรียบประดุจตะเวนตกดินคืออย่างคือเถ่าเลี้ยวจังค่อยคืดหอดวาด
โอ้
ให้ไปแต่งแต่ยังหนุ่มยังแน่นเป็นเบาเป็นสาวแข่งซ่าขาเกิงให้พักกันไปเลย
ครับ แม่นอยู่
อย่าสไปเคิดหอดพระแต่งแต่ย้ำไข่ย้ำป่วยผู้บางคนนิมนต์ไปรับสังฆทานอยู่ในโรงพยาบาลพนะ
แน่จังสันกะมีตี เอาโรงพยาบาลกับบ่ม่วงพระตีเดียวดิ
หันใจป่าโปงเวบโปงเวบอยู่
ห่วย
จับมือมาใส่สังฆทาน
ครับ
อธิษฐานเอาเด้อพนะ
ครับ
ค่อยถามเนี่ย
ว่า
โมเจ้าสิมีจิตอธิษฐานบ่เอาตอนนั้นมันสิมีตะเวทนาตะแมนบ่
<laughs> ปกติบ่ได้คิดแล้วเรื่องนั้นก็ได้
เป็นตานายบัดแต่จีแต่ก่อนบ่ถวายได้สังฆทานหัน
แมน
บัดสิตายแล้วอยากถวายสังฆทาน
ครับ
อยากพ่อพระ
ครับ
อันนี้ก็ยังดีอยู่ระดับหนึ่งที่อาจารย์อานัท
ดีอยู่ระดับหนึ่ง
ผู้บางคนบ่ไปวัดจักเทียตายแล้วเขาจังแก่ไปดอก
ห่วยจังสั่นก็มีติขาหน่อย
พอแต่แก่ไปแล้วมีแต่ความดีเด้อแม่ใหญ่
แน่ความดีว่าจังไดผู้ข่า
ดีคักดีเนี่ยขอยเห็นแต่เขาอ่านประวัติดอก สังเกตโลดย้าย
ครับ
อ่านบ่ว่าดอกนองงานอีแม่ออนเฮานี่เนาะเบ้าเปรียบเทียบงานอื่นผู้ดอก
บ่เป็นอย่างเว้าสู้กันฟัง
พอแต่ตายลงปั๊บเนี่ย
ครับ
ขัดจักเสียให้คือไอ้พ่อใหญ่เฒ่าเนี่ยไปอ่านประวัตินี่ไม่ได้นะไม่สมเกียรตินะ
ห่วยเพิ่นเอาทางใดบัดนี้ข้าน้อย
ไม่เคิดละบัดนี่ สิเอาผู้ใดนอมาอ่านประวัติอีแม่นอ
จังสีสมจังสีเป็นเกียรติว่าตี
เสี่ยวนายอำเภอนอ เสี่ยวนายกอบตนอ
เออ
เสี่ยวผอ.โรงเรียนบ้านไผ่นอ
คิดคักคิดแน่ปันนันติข้าน้อยสิเอาคนมาหัน
คือจะต้องเอาเฉพาะผู้มีเกียรติเท่านั้นมาอ่านประวัตินั่น
ห่วย ปัดโท
บาทนี้บางคนเดี๋ยวบัดอาจารย์อานัท
ครับ
อ่านขออนุญาตเนาะอีสิมาอ่านประวัตินั่นบ่หูจักกันกับผู้ตายเด้อ
บ่ได้โหจักญาติกับบ่แม่น
เบ้ย มันเขียนมาแต่เฮียนมันเรียบร้อยเลย
ประวัติผู้ตายหันเอามาตาบ้านเรียบร้อย
อมตะบันเรียบร้อย
ไม่เป็นเจ้าเด็บริผู้ขา
<laughs> คุณแม่เป็นผู้ที่อบอ้อมอารี ยิ้มแย้มแจ่มใสมานะ
ไม่
จักว่ายิ้มแย้มเจ้าเหิงขอยว่ายางสากถวยป้นขอยว่ามันบูดข้าหม่องกูละขอยว่า
จะมาต่างกันเป็นบัว
ลูกหลานไปใกล้ก็บ่ได้เป้าหน้าเป้าหลังคืองูนี่
ครับ
คุณแม่เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ต่อสังคม แม้ทางด้านพระพุทธศาสนาคุณแม่ก็อุปถัมภ์ค้ำชู
เบ้าดีคักแม่นบ่ประวัติหัน
เฮ้ กำลังถือเขาเกมาวัดมือเดียวไม่ได้อุปถัมภ์ฮอดพระพุทธศาสนาแม่ใหญ่คอยว่าชัวมัดใส่บาตรจะเข่าปั้นหนึ่งคอยว่ามันได้สั่งฮอดกุฏิท้องคำคอยว่าสิปิดตานาอีเดียวเนี่ย
นี่ก็เกินไปเนาะ
ฉะนั้นแล้วคนเรา รอเวลาตายแล้วค่อยมาวัด
ครับ
ใจสิขาดแล้วจังเฮ็ดบุญ
ครับ
เฒ่าแก่แล้วจังเข้าวัดเข้าว่า
จังสิก็เห็นหลายอยู่ข้าหน่อย
ย่างเด้าเดเด้าเด้งชั่วสิฮอดวัด
แม่นอยู่
แต่ เป็นตานาย
บัดได้ว่ากะว่าให้บัดสนรถผู้ขา
เป็นจังสั้นละอาจารย์อานัทว่าซ้ำนี่ละ
ครับ ซ้ำนี่ละ
จบไปแล้วหนึ่งคำถาม 3,000
เหลือสุดท้ายบัดนี้ผู้